รถเข็นเหล็กชุบเบาะผ้า ขนาดล้อ 22 นิ้ว รับน้ำหนักผู้ป่วยได้ที่ 100 กิโลกรัม ที่นั่งกว้าง 45 เซนติเมตร พนักพิงหลังมีเบรกมือและสามารถพับลงได้ ลักษณะล้อ ยางตัน ล้อซี่ลวด ขนาด 22 นิ้ว สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อ ร้าน เดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ค่ะ